สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
สัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่กันที่ตลาดลุงเพิ่ม
ใช่ของเขาดีมากเลยครับซื้อข้าวเหนียวเนื้อมากินตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
อืม <laughs> สัปดาห์นี้ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเลยนะคะกินได้ต่อเนื่องยาวนาน
ใช่ตลาดลุงเพิ่มมันกว้างใหญ่ สินค้าก็มีมากมาย
โคศกก็มีมากมายสบายสบายสนุกจริงๆ
โอ้เยโอเยโอโอเยแต่แดดแต่แดดโอเยโอเยโอเยแต่แดดแต่แดด
คนบ้า
มึงสิ สินค้าก็มีมากมายร้านค้าก็มีมากมายอีกอย่างนึงที่ไม่ว่าพ่อค้าก็มีมากมาย
ถูกต้องคนนี้เนี่ยได้มา
อืม
โดยบังเอิญ
ค่ะ
คือคุณบังเอิญเนี่ยเขาเดินมาบอกว่ามีพ่อค้าดีพี่ชื่ออะไรคะมาแนะนำชื่อบังเอิญ
ไม่เป็นความบังเอิญที่เราถ่ายทำอยู่อีกร้านหนึ่งร้านอีเจนนี่ไม่ยอมดูถ่ายเดินไปหาของกิน
แต่ ใช่แล้วก็พบว่านี่หน้าตาเหมือนแบบปุณโญ
เออเออเออนุ้งโน่
เออ นุ่งโน่เออเหมือนปุณโญ พระปัญญาปุณโญพระปัญญาปุณโญภิกขุ
ไม่ใช่ฉายาทางธรรม ปุณกับโน่เป็นคนละคนกันอืม
เนี่ย หน้าตาสไตล์น้องน้องโน่เลิฟซิกที่เจนนี่มันชอบนะ
อืม แล้วเดี๋ยวเขินสนวดขึ้นเลยเนี่ย โอ้โหเขินสนวดเขียวเลย
เดี๋ยววันนี้เราแบบ
อืม
สายเด็กเนี่ยพูดตรงๆว่าไม่ใช่ทางฉันเดี๋ยววันนี้ฉันจะเปิดโอกาสให้เธอได้ถามคำถามที่เธอต้องการกับน้องด้วย
อืม ใช่ สายเด็กไม่ใช่ทางถ้าสายรกนี่จัดมาเลย
ไปเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องร้านกล้วยปิ้งไส้กรอกปิ้ง
อ่า
นี่ อ่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะลูก
า
ชื่อฟุกครับ
ชื่อโฟกอายุเท่าไหร่
ครับ สิบเจ็ดปีครับ
ตายเด็กจังเลย
โอ้ยสิบเจ็ด เกิดมาเคยเจอกระเทยไหมสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
เคยเลยครับ
เหรอ
หรอ
เอ้ยแต่
แม่เคยสั่งห้ามไม่ให้คบกับเพื่อนกระเทยป่ะที่โรงเรียนอะไรเงี้ย
ไม่ครับ
ไม่เคย
และแม่เคยสั่งห้ามให้เราไม่เป็นกระเทยปะ
<laughs>
แม่พี่อะเคยเขาบอกว่าไม่ทำ
อายุสิบเจ็ดเอง
อืม
ครับผม
มาช่วยขายนานยังอ่ะ
เพิ่งมาครับเพิ่งช่วงหลัง
หรอจริงๆอันนี้เป็นเป็นธุรกิจกิจของคุณ
ของแม่ครับ
ของแม
แม่
ครับ
่
หรอคุณแม่ขายไส้กรอกมานานยังอ่ะ
สี่ปีครับ
สี่ปีหรอโอ้ตายละอยู่อยู่ชั้นไหนอ่ะ
อยู่มห้า
อ้าวหรอ
อืม
ก็คือมาช่วย
ตอนแรกเรียนช่างครับเทคโน
หรอเรียนเทคโนดีจังเลยอ่ะอ่ะในขณะที่เจนนี่มีการปรับปลื้มน้องเป็นการส่วนตัว
ใช่
อ่า
เจนนี่อยากทราบอะไรเกี่ยวกับน้องพูดออกมา
ที่บ้านมีเกมเพลย์เล่นหรือยัง
เดี๋ยว ทำไมอีนี่ก็จะเปย์อย่างเดียวเลยวะ
ติดยายติดยาย
พูดเรื่องอื่นพูดเรื่องอื่น
อ่ะไม่มีประโยชน์เลยถอยไปข้างหลังไส้กรอกอันนี้เรารับมาไม่ได้ทำเองเหรอ
ถามเลย
ใช่ครับ
หรอแต่ว่ากล้วยนะนะ
ใช่ทำเองครับกล้วยทำเอง
กล้วยทำเอง
ใช่ครับ
กล้วยก็เราก็ขายด้วยเหรอฮะ
กล้วยขายมานานกว่าไส้กรอกครับ
จริงเหรอกล้วยขายมานานเท่าไหร่ละ
จริงครับ ห้าปีครับ
ห้าปีเหรองั้นเราเลื่อนไปทางกล้วยดีกว่านะ
อืม
ได้ครับ
จะมีอะไรคุยได้มากกว่า
อ้าวซะงั้น
กล้วยปิ้งเนี่ยมันเด็ดเนี่ยมันต้องเด็ดที่อันนี้
น้ำจิ้มครับ
อันนี้ทำเองที่บ้านทำเองเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
หรอ
มันคือน้ำจิ้มอะไรเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มมะพร้าวอ่อนครับ
อันนี้มันคือมะพร้าวอ่อนนี้
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนแรกฉันนึกว่าน้องเขาขายปลากิมไข่เต่าเลย ที่อื่นเขาใช้น้ำมะพร้าวอ่อนอย่างนี้ป่ะเออที่อื่นเขาใช้แค่น้ำตาลปี๊บ
ไม่ ใช่ครับมันไม่เหมือนกันครับ
ฉันไม่เคยเห็นเขาใส่มะพร้าวอย่างนี้เท่าไหร่เนาะ
หรอ เออนั่นสิเพราะ
อืมอันนี้เป็นสูตรที่คิดเองเหรอ
ใช่ครับ
อืม
หรอแล้วมันแบบการพอทานเข้าไปปุ๊บมันจะมีความแบบอร่อยอร่อยมากขึ้นยังไงอะ
กรอบครับ
กรุบกรอบเหรอ
อร่อย
อืม
ครับผม
เอาไปกินเฉยๆหรือไม่ต้องเอาเอากล้วยไปได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มันกินกับกล้วยด้วยครับกล้วยก็อร่อย
หรอกินกับกล้วยจะยิ่งดีอย่างนี้หรอ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
อุ้ยหรอขอชิมหน่อยดีขอชิมเดี๋ยวเอาเอาแค่แบบหั่นชิ้นนึง
ได้ครับ
อุ้ยเดี๋ยวลองชิมแล้วเวลาเขากินนะครับก็จิ้มกล้วยกับมะพร้าวไปพร้อมๆกันเงี้ยหรอ
ใช่ครับ
หรอ
ลองดูครับ
create จังเลยอ่ะ
อืม
อ๋อมันก็ปากมันก็
เหรอ
อร่อยนะเป็นความไม่น่าจะเข้ากันแต่ก็เข้ากันอย่างลงตัว
เออไปด้วยกันได้
ใช่เหมือนกับเพลงของซาซ่าและบับเบิ้ลเกิร์ลฉันชอบยางเธอก็ชอบยางรักกันได้อย่างไร พี่เหมือนคนบ้าไหม
หนู
<laughs> ไม่ครับ
เออเห็นไหมโกหกกับเด็กคนนี้
หนูป้าขอเอาไส้กรอกจิ้มลงไปในมะพร้าวได้ไหมจ๊ะไม่ได้หรออืม
เหรอเออ
เราช่วยอะไรบ้างกับกิจการทั้งสองเหล่านี้ระหว่างไส้ตั้งแต่ไส้กรอกแล้วก็กล้วยช่วยทำอะไรบ้าง
เอ อ
ช่วยมาขายครับ
ช่วยมาขาย
ใช่ครับ
แล้วช่วยทำไหมอ่ะ
เนี่ย เอออืม
ก็มันต้องมีหั่นมะพร้าวแกะมะพร้าวขูดมะพร้าวอีกครับ
เราก็ต้องทำเองเหมือน
อืม
ใช่ใช่ครับใช่
กันเหรอทำ คล่องแคล่ว
อ่า
อย่างสมมติว่าเออคุณแม่ลาไปเที่ยวยุโรปกันทัวร์ยุโรปตรงนี้
อืม
เดี๋ยวเราคนเดียวอย่างนี้เราก็ทำน้ำจิ้มอันนี้ได้หรอ
ก็เตรียมของไว้แล้วไปวานให้ป้าข้างบ้านมาช่วยทำ
ครับ <laughs>
เราเป็นฝ่ายเตรียมของอยู่อืม
หรอ
อ่า
เด็กอายุสิบเจ็ดเนี่ยส่วนมากคือก็ต้องเรียนหนังสือ
อืม อ่า
แล้วก็ hang out กับเพื่อนอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่
แต่พอเราอายุสิบเจ็ดแล้วเนี่ยต้องมาขายอย่างนี้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปไหมแบบก่อนที่เราต้องต้องไปเรียนหนังสือ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ
เป็นอย่างไรบ้าง
ยังไง
เหนื่อยนะฮะ
เหนื่อยขึ้น
เหนื่อยกว่าการเรียนเยอะ
เหรอแต่มันทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ ครับ
เหรอ
อืม
ต้องดีลกับคนที่มาซื้อแปลกๆไหม
ไม่ค่อยเจอมากเท่าไหร่ครับ
เหรอเคยเจอที่พี่ลึกสุดในยังไง
ครับ ก็ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมีครับ
ก็พวกพี่เนี่ยพี่ลึกสุดแล้วค่ะตั้งแต่เดินนี้ที่ถึงสายมา
<laughs>
มีสาวๆของหลังการบินไทยเขามาจีบเราบ้างหรือยัง
ไม่มีครับ
หนุ่มๆล่ะ
ไม่ไม่มีครับ
กระเทยล่ะ
<laughs> ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แสดงว่ามีไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แสดงว่าต้องมีบ้าง
เออต้องมีบ้าง
อืม
หรอเขามาทำยังไงกับเราบ้าง
ยังไงยังไง
ขอเบอร์มั่งอะไร
อุ้ย
จริงเหรอ
มั่งครับ
หรอเราก็บอกว่าศูนย์แปดหนึ่งหกแปดห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์
ขอ แล้วให้เขาป่ะให้
เบอร์แม่ครับ
เบอร์แม่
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 แล้วให้เขาป่ะเขามาขอเบอร์
ไม่ได้ให้ครับ
หรอไ
อืม
ครับ
ม่กลัวเขาโกรธหรอ
บอกว่าไม่ใช้โทรศัพท์ครับ
แล้วเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่ไม่ใช้โทรศัพท์
ครับ
ฮะ
ไม่ค่อยใช้ครับ
อ๋อไม่มีไม่ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วเวลาแม่จะตามตัวกลับบ้านทำไงอ่ะใช้นกพิราบไปตามอย่างนี้หรอ
สัญญาณควัน
<laughs> เรารู้รู้เวลาครับ
อ๋อรู้เวลาอ๋อเป็นเด็ก
เรารู้เวลา
หรอเป็นเด็กดีเนาะ
ดีรู้เวลา
จริงๆเด็กหลายๆคนเนี่ยรู้สึกแบบซนหรือแบบเกเรอะไรเงี้ยเพราะว่าเขายังไม่รู้จักความรับผิดชอบไงแต่พอได้มาขายของแล้วเริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้นมันก็ทำให้เราแบบโตขึ้นเป็นเด็กดี
อืม เออ อืม
ใช่ครับ
ใช่
ขึ้นนี
อ่าดังนั้นฝากไปที่คุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีเด็กเอ่อมีลูกค่อนข้างเกเรหรือว่าแสบนิดนึงอะไรอย่างนี้เปิดร้านไส้กรอกให้เขาขายนะคะจะทำให้เขามีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วเขาจะเป็นเด็กที่เรียบร้อยกลับบ้านตรงเวลาเนาะใช่ไหมฮะ
่ ไม่ใช่
ครับ
น้องปุณเอ๊ะ
ฟุกครับ
ฟุกน้องฟุกนะคะอืมเชิญคนมาซื้อไส้กรอกหน่อยเรียกคนมาซื้อไส้กรอกหน่อยบอกมองกล้องเรียกคนมาซื้อไส้กรอกหน่อย
ถูกอ่า เออ
อยู่ตลาดหลังการบินไทยครับตลาดลุงเพิ่มครับ
อ่ะ อืม
ลานจอดรถลุงเพิ่มเลยครับ
เออ
เออ
มาได้ทุกวันครับหยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
เอ่อ
นี
อ่ะบ่อกคุณป้าคุณป้าคุณป้าคุณน้าคุณอากับกล้องมากินไส้กรอกผมเยอะๆนะครับ
พูดแล้วมันดูล่อแหลมอ่ะ
อ้าวไม่รู้อ่ะ
เอามาทางนี้ร้านนี้ด้วยมากินกล้วยผมเยอะๆนะครับ
มากินกล้วยร้านผมเยอะๆนะคะ
เอาเอาเหรอ ทำไมดูแย่กับไส้กรอกอีกอ่ะ
พวกเราทำไมเป็นคนแบบนี้ก็ไม่รู้
ถ้าให้เลือกของสามอย่างอันได้แก่มีดเขียงแล้วก็เก้าอี้ทุ่มแต่พี่คนนี้จะเลือกอะไร
เลือกมีดเลย
อ่ะโอเค
อ้าวไม่ได้มาไม่ไม่ได้มากวนประสาทน้องเฉยๆนะเออก็มีของมอบให้อ่ะ
อ่า ใช่เผื่อว่าลูกค้าทานไส้กรอกของเราแล้วมีวุ้นเส้นหรือว่ามีพริกติดฟันนิดนึงแนะนำให้เขาใช้อันนี้นะคะ
ใช่ครับ
gift set จากแปรงฟันซิสเตม่ามอบให้หนู
ครับผม
นี
ขอบคุณครับ
จ้าเพราะว่าขนแปรงพลังสปริงดีดเด้งไม่เหมือนใครซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกนะคะ
่ นี่